เฮ้ยหูฟัง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เชื่อมต่อแอปอีก คือยังไม่ทันยกตัวหูฟังออกจากเคสเนี่ย มันก็เชื่อมต่อกับเจ้าตัวมือถือเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอง ด้วยความที่มี เอ เอ็น ซี เนาะ ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ใช้ได้เกือบ สอง ชั่วโมงเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับ gadget สเปคจัดเต็มแต่ราคาโคตรถูก เห็นจากต้นคลิปเลยใช่ไหมก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง หูฟังรุ่นล่าสุดจากแบรนด์เสี่ยวมี่นี่ Redmi Buds สี่ Active ขึ้นชื่อว่า Redmi ก็ฟังก์ชันจัดเต็มในราคาย่อมเยาอยู่แล้ว แล้วราคานี้มันจะทำอะไรได้บ้างโหดแค่ไหน ใช้งานจริงจะ work หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อย อย่างแรกเลยก่อนจะของภายในกล่องอีกเนี่ยด้านล่างตรงนี้ให้มาเช็คก่อนนะ นี่ใครสาย Ragnarok เอาเอาเหรียญบาทมาขูดเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปในเว็บเหมือนเติมเกมเลยตรงนี้มาเช็คได้ว่าของแท้หรือเปล่า เขาจะมี serial code ไปกรอกในเว็บ Official ของเสี่ยวมี่เพื่อดู serial number ได้เลยนะว่าแท้หรือปลอมเนาะโอเคเช็คแล้วของแท้แน่นอนทีนี้มาดูของภายในกล่องกันหน่อย จะมีหูฟังสายชาร์จคู่มือ สอง เล่ม แล้วก็จะมีตัวยางซิลิโคนที่เอาไว้ปรับขนาดตัวหูฟังให้มันฟิตพอดีกับรูหูเราด้วยนะ ที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็จะเป็น medium หรือว่าขนาดกลางของเรานี้ก็กำลังพอดีอยู่แล้ว โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเลยนี่ก่อนจะไฮไลท์ก็จะเป็นตัว Google Fast Pair นั่นเอง คือยังไม่ทันยกตัวหูฟังออกจากเคสเนี่ยมันก็ Connect หรือว่าเชื่อมต่อกับเจ้าตัวมือถือเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยแค่เปิดเคสขึ้นมาเขาก็จะ pop up ตัวการ์ดให้กดเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ตัวเคสเขาก็มีเซ็นเซอร์ด้วยเนี่ยเปิดขึ้นมาเห็นไหมนี่เอาใหม่ตะกี้ไม่ได้ทันนี่เปิดขึ้นมาก็จะมีตัวนี่สีขาว Connect เชื่อมต่อเรียบร้อยโคตรเร็ว มาดูภายนอกของเจ้าตัวหูฟังก่อนหน่อยดีกว่า ตัวเคสเขาเนี่ยก็จะเป็นแบตในตัวรองรับการชาร์จใช้งานได้ถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ชาร์จเร็วเป็นแบบ Type C ถ้าเกิดว่าแบตหมดจริง ๆ เลยเนี่ยชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีใช้ได้เกือบ สอง ชั่วโมงเลยนะ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ นาทีนั่นเองอ่ะถ้าไม่บอกราคามาเลยแต่ทีแรกนี่ก็ดูไม่ได้แบบขี้เหร่หรือว่าดูแบบเหมือนของราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ ดีไซน์มาค่อนข้างคลาสสิกเป็นพลาสติกทั่วไปเนาะก็จะเป็นทรงรูปไข่อันนี้น่าจะหาเคสได้ไม่ยากนะอาจจะคุ้นๆหน่อยนึง
Okay.
ด้านหน้าเป็นพลาสติกแบบว่าใสๆเนาะส่วนรอบๆเครื่องก็จะเป็นลื่นๆสีดำเข้มๆตรงนี้เนาะชาร์จ Type C เร็วมากแป๊บเดียวเต็มเอ๊ะเขารู้ได้ไงว่าเต็มไม่มีแบตโทรหรือว่าไฟ indicator อะไรเลยจากในเคสใช่ไหมก็ตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้ด้วย เฮ้ยหูฟัง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เชื่อมต่อแอปอีกเผื่ออยากจะเข้าไปดูแบตหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของแต่ละข้าง เพราะว่ามันไม่มีไฟ indicator เนาะโอเค มาดูในส่วนของตัวหูฟังกันหน่อย อันเนี้ยเขาจะมี เอ เอ็น ซี หรือว่า Active Noise Cancelling มาด้วย จะไม่ได้มีแบบเปิดปิดแบบฟังก์ชันแยกมาเนาะเวลาคุยโทรศัพท์มันก็จะมีเสียงรบกวน หรือว่าเสียงจากภายนอก การทำงานของ Active Noise Cancelling ก็คือ เขาก็จะหาอีกคลื่นความถี่หนึ่งที่มันตรงกับตัวเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยให้มันหักล้างกัน แล้วก็ให้เหลือแต่เสียงปากเราที่เข้าไปยังไมค์แล้วก็เสียงที่ออกมาจากลำโพงเนาะโอเค มาใช้งานกันหน่อย โอ้โห เบสจัดเต็มมากมันเปิดมาให้อัตโนมัติเลยขอ pause ก่อนโอเค เรียบร้อยก็จะเป็นการ double tap ในการใช้งานนะโหอื้อเลย ก็เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบ in ear แล้วยิ่ง in ear เนี่ยเบสมันจัดเต็มอยู่แล้ว Dynamic Driver ของเขาจะอยู่ที่ สิบสองมิลลิเมตรคือค่อนข้างใหญ่สำหรับราคานี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไมค์เนี่ยจะอยู่ด้านข้างตัวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างตัวหนึ่งรวมแล้วก็จะมี สี่ อันด้านซ้ายขวาเนาะอย่างละ สอง ถึงแม้ว่าเขาจะต่อแอปได้แต่ว่าการ touch หรือว่าจะใช้ฟังก์ชันลัดเนี่ยเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ก็คือแตะ สอง ครั้งก็จะเป็นการ play pause ไม่ว่าจะข้างไหนก็ตามเนาะแต่ถ้าเกิดว่าแตะ สาม ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการไปเพลงด้านหน้าหรือว่าเพลงด้านหลัง อันนี้ก็ซ้ายขวาจะต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยสายอยู่แล้วแตะ สาม ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการวางสาย แต่ถ้าเกิดว่าสายเข้าแตะ สอง ครั้งก็จะเป็นการรับสายนั่นเอง ตรงนี้ในคู่มือมีบอกมาหมดนะ โอ้โห เสียงดีมากเลย สี่เก้าเก้า เอง น่าจะด้วยความที่เขาเป็น in-ear ด้วยแหละ ก็คือแบบเสียงเบสมันก็จะตุบๆ มันก็จะแน่นกว่าแบบที่ไม่ใช่ in-ear อยู่แล้วเนาะ กลับมาที่หน้าตาของเจ้าตัวหูฟังกันหน่อย คือเขาเน้นอัดสเปคมาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอ่ะอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นที่หน้าตาเยอะมากหรือหน้าตาเขาอาจจะดูแบบธรรมดาคลาสสิกหรือว่าดูพิสดารอะไรไปมากเนาะก็ตัวหูฟังเนี่ยเขาจะกันน้ำระดับ
Okay.
ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เปียกเหงื่อน้ำกระเซ็นวิ่งตากฝนอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาทั้งเคสไปจุ่มน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้ว หรือถ้าตกน้ำก็รีบหยิบขึ้นมาเลยเอาลงถังข้าวสารนิดหน่อยก็ช่วยได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่านานๆเนี่ยเนี่ยต้องกดอันใหม่ใส่ตะกร้าเตรียมไว้รอได้เลย ข้างนึงเนี่ยมันจะอยู่ได้ ห้า ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยมันใช้เกินอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาเพราะตัวเคสเนี่ยมันชาร์จได้ถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใกล้จะหมดแล้วก็เอาข้างนึงเนี่ยมาเสียบชาร์จก่อนก็ได้จะได้ใช้ไปพลางๆก่อนเนาะก่อนที่จะหมด เพราะว่าชาร์จแค่
Okay.
สิบ นาทีก็ใช้ได้เกือบ สอง ชั่วโมงเลย แล้วก็ตัวบลูทูธของเขาเนี่ยจะเป็น ห้าจุดสาม เป็นแบบตัวล่าสุดเลยนะ คือจัดสเปคมาเต็มมากๆรุ่นนี้ แล้วความบลูทูธ ห้าจุดสาม เนี่ยเขาจะมี low latency mode เผื่อใครเอาไปเล่นเกมยิงปืนเอาไปฟังฝีเท้า ปล่อย skill อะไรอย่างงี้ก็อยากจะได้แบบรวดเร็วฉับไวนะ แล้วก็ยังสามารถกดค้างที่ตัวหูฟังเนี่ยด้านซ้ายขวาก็ได้จะเป็นการเปิดปิด low latency mode นะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่ากดไปแล้วมันเปิดหรือปิดอยู่ก็ไปกดในแอปได้เหมือนกัน แล้วกดค้างเนี่ยมันจะไม่ได้มีแบบว่าเสียงเตือนขึ้นมาหรือว่าบอกอะไรเราเนาะก็แนะนำให้ไปกดผ่านในแอปได้เลย
Okay.
มา test low latency mode เล่นเกมยิงปืนกันหน่อย จะใช้ก็อย่าลืมมาเปิดแว็บหา Call of Duty ก็คือมันจะมีเสียงตึ๊งมาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วเนี่ย น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะ โอเคเฮ้ยโอ้โห นะชัดเจน โอ้โหธรรมดาที่ไหน อุ้ยกำลังจะยิงเลยแม่เรียบร้อย ถือว่าเสียง delay น้อยมากเลยนะ แต่ก็มีอยู่นิดเดียวนี่ก็เปิด low latency mode มาก่อนเนาะเพียวมาก สี่เก้าเก้า เอง ด้วยความที่มี เอ เอ็น ซี เนาะเดี๋ยวเราลองไปใช้ภายนอก ลองไปใช้ในห้องฟิตเนสแล้วก็ง่ายๆสุดแล้วลองใช้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันมามาคุยโทรศัพท์ให้ฟังกันหน่อยดีกว่า
อันนี้เป็นเสียงที่ได้ยินจากตัวหูฟังนะ อันนี้คือเดี๋ยวลองไปเปิดเพลงให้ฟังก็จะดังแบบปกติเลย
โอเค อ่ะเพื่อนๆน่าจะกลับมาได้ยินเราแล้วตะกี้เสียงดีเลยนะ เราได้ยินจากฝั่งตรงข้ามที่คู่สนทนาเนี่ยไม่มีปัญหาไม่แบบว่าอื้อๆหรือว่าเสียงแหลมๆเลยนะ ก็ได้ยินปกติเหมือนคุยโทรศัพท์เลย ใช้งานคุยสายได้ไม่มีปัญหา เป็นไงกันบ้างกับ Redmi Buds สี่ Active ราคาโคตรดี สเปคจัดเต็มมากๆ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เองได้บลูทูธ ห้าจุดสาม Dynamic Driver สิบสอง มิลลิเมตร มี เอ เอ็น ซี Noise Cancelling ใช้งานได้กว่า ยี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ Fast Connect แถมมี Low Latency Mode อีก ถึงแม้ว่าจะเปิด Low Latency Mode แล้วอาจจะมีหน่วงหรือว่าอาจจะมี delay มานิดเดียวนะ แค่นิดเดียวจริงๆ ด้วยราคาแค่นี้ก็โหดมากๆแล้วนะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะหาเคสใส่ได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี่แค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะครับผมในส่วนของข้อมูลสินค้าแล้วก็ลิงก์เพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย